อืม ดีครับ เพื่อนๆครับ อ่ะเหมือนเดิมนะวันนี้ <laughs> test drive วันนี้ก็ออกมา ขับทดสอบนะ คันนี้ อ่าเป็นใน body ดับเบิลยู สองหนึ่งสองนะ แต่ว่า เป็นตัวแรกแหละไม่ได้ตัว facelift เป็นตัวธรรมดา สองหนึ่งสอง อ่า เป็น E อ่าสองห้าศูนย์น่ะนะ ซี ดี ไอ เป็นเครื่องไอ เป็นเครื่องดีเซลนะสี่สูบแถวเรียงนี่แหละอืม ปกติเครื่องเขาใช้รหัสเครื่องว่า เอ่อ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็น ที่แต่ที่ผมขับอยู่นี้ตัวนี้ยังเป็นเกียร์ ห้า speed อยู่นะรหัสเขาก็จะเรียกกันอาจเรียกเกียร์จุดหกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็น อ่าเกียร์ห้า speed นะ ก็ นะ โอ อาร์ นั่งสบายคันนี้อันนี้อาจจะมีสลูปนะแต่ว่าอาจจะด้วย option เขา ตัวนอกตัวนี้ตัวประกอบนอก เมมเบาะอะไรไม่ไม่มี แต่ว่ามีสลูปนี่นะ ก็ ขับขี่ก็ คันนี้ที่ผมมา test คือว่าเป็นอ่า maintenance นะตามระยะปกติคือแบบเปลี่ยนช่วงล่างอะไรเงี้ยนะก็ทำการทดสอบศูนย์ล้ออะไรเงี้ยอาจจะเคยอย่างที่ อ่า บอกเพื่อนๆไปในรุ่น สองศูนย์สี่ ก่อนหน้านี้นะก็คือ สองหนึ่งสอง เนี่ยเป็น ใหญ่กว่าหน่อยนะก็เป็นอีก segment หนึ่งใหญ่กว่าหน่อยแต่ว่าช่วงล่างเขาเนี่ยก็ยังเป็น ด้วยตัวโช้คเขาเป็น MacPherson strut อยู่นะ ปัญหาที่เรียกว่าปัญหาตามระยะ maintenance นะที่เราเคยเจอก็ จะเป็นพวกนั่นแหละบูชนั่นแหละปีกนกล่างบูช อาร์มเนียมอะไรพวกนี้แหละนะเหล็กกันโคลงอะไรก็ว่าไปนะขับมาระยะนึงก็จะมีการ ปรับตั้งลูกปืนล้อหน่อยอะไรเงี้ยโช้คยางกันกระแทกมีไหมหัวโช้ค ฉีกขาดไหมอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็น เป็นการ ตามอายุการใช้งานนะบูชยางเสื่อมอะไรเนี่ยมันก็อาจจะพอเข้าใจได้ นะส่วนตัว นะช่วงล่างก็จะไม่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า ช่วงล่างรุ่นเนี้ยถ้าเกิดว่าเขามีความเสียหายนะสมมติมีบูชแตกตัวหนึ่งนะแนะนำว่าเพื่อนๆก็อาจจะ หรือว่าใครที่ใช้อยู่เนี่ยอาจจะต้อง ดูแลถึงหน่อยนะเปลี่ยนเพราะว่าพอเป็นทั้ง พอมีการฉีกหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะลามอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงล่างมีปัญหาเนี่ยรุ่นเนี้ยขับเนี่ยอาจจะรู้สึกเลยเลื้อยเลยแหละ นะ ก็ถ้าบูชแตกตัวสองตัวเนี่ยรู้ละนะถ้าคนถ้าเพื่อนๆที่ขับบ่อยๆอะไรเงี้ยนะ ก็รู้เลย ส่วนเรื่อง เอ่อทั่วไปจุกจิกก็ ที่เจอปกติก็จุดหกก็อย่างที่เคยบอกไปก็จะมีปลั๊กเกียร์อะไรเงี้ยพวกเอ่อปลั๊กเกียร์รั่ว O-ring สลักเกียร์ท้ายเกียร์นะฮะซีลท้ายเกียร์นะ แล้วก็มีซีลหน้าเกียร์บ้างบางทีนะบางครั้งนะ ก็ พอเข้าใจได้ <laughs> ซีลแข็งซีลอะไรก็ตามอายุการใช้งานนะในรถที่ อายุเยอะหน่อยเนี่ยเราก็อาจจะจะเจอ นะ บูชขาเกียร์แตกก็ยังมีอยู่รุ่นนี้ยังเป็นบูชขาเกียร์นะก็ถ้าเข้าเกียร์แล้วดังแก๊กแก๊กก็ให้เพื่อนๆอาจจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นที่บูชขาเกียร์มันแตกนะก็ลองลองเช็คดูแล้วกัน อืมส่วนเรื่องอ่า เพลากลางดังอะไรอย่างเงี้ยนะพอวิ่งเนี่ยถ้าเพื่อนๆวิ่งแล้ว มันมีเสียงแถวคอนโซลอ่ะก็ให้เพื่อนสังเกตกันนะอาจจะเป็นที่ตัว เอ่อเขาเรียกว่า ไอ้ยาง ตรงตุ๊กตาเพลากลางอ่ะจะมียางอยู่ตัวหนึ่งอ่ะนะตัวนั้นอาจจะขาดออกแล้วมันอาจจะ สีอ่ะ ขาดยังไม่หลุดออกอ่ะมันก็จะแกว่งแกว่งแกว่งแล้วก็ตีตามรอบ เพลากลางอ่ะเพื่อนๆก็ลอง ฟังดูแล้วกันสังเกตดูเบื้องต้นก่อน มันดังประมาณไหนจะได้หาเข้า dealer แล้วที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยจะได้บอกเขาถูกว่าอาการมันเป็นประมาณไหนนะก็อาจจะง่ายต่อการวิเคราะห์นะช่างเขาจะได้ scope งานได้ด้วย ก็ส่วนในเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยหกห้าหนึ่งเนี่ยเราก็ อาจจะมีปัญที่เจอบ่อยๆเป็นเรื่องรั่วนะที่เคยบอกไปก็เครื่องหกห้าหนึ่งก็จะมีซ่อมรั่วจุ๊กจุ๊กจิ๊กนะขูดเขม่าบ้างติดซูดติดอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็อย่างที่เคยแนะนำไปก็อาจเพื่อนๆอาจจะต้อง เอ่อกดนะ วันว่างๆก็อาจจะต้องใส่เกียร์ S เกียร์อะไรนะกดสักรอบนึง อะไรเงี้ยให้เขาแบบ เหมือนว่าเผาผลาญหน่อยนะเขม่าจะได้ไม่ติด เป็นการ ช่วย ยืดอายุของ <laughs> เชิงยืดอายุได้ ก็อาจจะแบบว่าถนอมนะถนอมเครื่องยนต์หน่อยไม่ให้เขม่ามันเกาะมากๆอ่ะก็ขับไป ก็ เบิร์นมั่งอืม การขับก็คันนี้เพิ่งเปลี่ยนช่วงล่างมานะครับนิ่มนวลการเร่งแซงนี่ สบายๆเลยคันนี้ รถคันนี้ก็วิ่งประมาณเจ็ดหมื่นกว่าแล้วก็ขับดีแหละคันนี้ขับดีเลยเพราะว่าช่วงล่างเขาช่วงล่างเขาดีผ่านรอยต่ออะไรเนี่ยสบายเลย ไอ้อย่างที่เคยเป็นก็ ถ้าเกิดว่ามีความเสียหายช่วงล่างก็เรียบร้อยผ่านรอยต่อถนนเนี่ยเลื้อยแล้ว เครื่องยนต์ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับเพราะตอนนี้ก็ เริ่มอ่ะทำกันเยอะละ ก็มีปั๊มน้ำวาล์วน้ำอะไรเงี้ยนะไอตัวข้างบนอะไรเงี้ยก็ตามระยะก็อาจจะมีโดนบ้างปะปลายนะ ส่วนเรื่องแอร์เรื่องคอยเย็นเลยเนี่ยรุ่นนี้ผมว่าอาจจะน้อยนะน้อยในในใน body เนี้ยน้อยนานๆทีคอยเย็นรั่วนานๆทีคอมแอร์มีบ้าง ปะปลาย เอ่อ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยบางทีเนี่ยด้านหลังเนี่ยถ้าเพื่อนๆวิ่งแล้วรู้สึกว่ามันดังเอสเอสเอสข้างหลังเนี่ยนะร้อนๆหรือบางจังหวะอะไรเงี้ยนะ โช้คนะบางทีร้อนๆเนี่ยก็เป็น เดี๋ยวที่ที่จะเจอบ่อยๆนะรุ่นเนี้ยก็จะมีนะใน body สองหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นตัว ก่อน facelift หรือว่าตัว facelift นะก็ยังมีอาการนี้อยู่นะแต่ โดยรวมอย่างที่บอกว่าก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้แบบ แก้ไม่ได้นะ ก็เจอได้ในรถที่เราใช้งานนะใช้งานรถรุ่นนี้ก็สิบปีแล้วอะก็ต้องมีเจอบ้าง วิทยุอะไรกันนะลอง test เสียงนะ อ่านี่มีเพลงก็ ผมว่าโดยรวมคันนี้ขับสบายนะขับขับสบายรุ่นนี้ ดูเบาะภายในสะอาดคันนี้โอ้ แจ่มเลย เออราคามือสอง รุ่นนี้ผมก็ไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะน่าจะหกหกแสนได้ปะ หกแสนเจ็ดแสนได้ปะไม่รู้ น่าจะมีนะถ้าคือเต็นท์ถ้าแต่ถ้าออกจากเต็นท์น่าจะมีอ่ะจะมีเจ็ดอยู่มั้ง ตอนนี้อาจจะราคานี้ผมไม่ชัวร์เดาๆไปเรื่อย นะ ซื้อใช้ได้คันนี้รุ่นนี้ขับสบายลองฟังเสียง แล้วก็ที่ เพื่อนอาจจะต้องสังเกตนะบางทีเนี่ยเรา อย่างคันนี้เริ่มหน่อยๆแล้วถ้าเกิดว่าเรา ขับออกตัวเงี้ยมันดังคืดคืดอ่ะอย่างเหมือนรุ่นทั่วๆไปแหละคือยางแท่งเครื่องมันจะ พอยางแท่งเครื่องมันเริ่มสะท้านเนี่ยบางคันเนี่ยบางคันนี่ถึงก็แบบเร่งไม่ออกนะแบบนั่งมันนั่งแท่นอ่ะ นั่งเยอะอะ เร่งเนี่ยแทบไม่ไปเลยนะก็จะเหมือนรถรุ่นอื่นๆอะไรเงี้ยแหละนะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบเริ่มสะท้านสะท้านหน่อยเนี่ยถ้าเปลี่ยนใหม่เนี่ยผมว่า อีกอีกอีกอารมณ์นึงอ่ะ ว่าจากเร่งไม่ออกนะมันอาจจะได้แบบ อีก feeling นึงเลยนะอาจจะ จากเบื่อเงี้ยจะจะขายอยู่อาจจะกลับมาน่าใช้ก็ได้นะที่จุดเล็กๆเงี้ย ก็อาจจะต้อง เข้าศูนย์บริการหรือว่าเข้าอู่ที่มาตรฐานเงี้ยนะให้เขาแนะนำอะไรก็ได้นะให้เขาลอง test ลองขับดูว่ามีอะไรที่ รถ ก็อาจจะให้เข้าไปเช็คระยะทั่วไปแล้วก็เน้นหน่อยอะไรเงี้ยเขาอาจจะบอกก็ได้ว่าตรงนี้เป็นงี้งี้ อะไรที่ควรเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหลังนะอย่าง advisor ที่เขาเก่งๆเขาจะแนะนำได้ว่าโอเค ควรจะตัวนี้อ่าตรงนี้ไว้ก่อนได้นะมีเวลามาทำหรือว่าอันไหนที่เป็นอันตรายนะเขาก็จะแนะนำให้เรานะรถเราเราใช้ยาวก็อาจจะค่อยๆเก็บไปเพราะถ้าทำทีเดียวเนี่ยมันก็อาจจะใช้ อาจจะใช้งบเยอะหน่อยนะก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกแล้วกัน ครับ ยังไงวันนี้ก็ ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับใน body สองหนึ่งสองนะแต่ในคลิป ถัดๆไปคลิปแรกๆนี่ผมก็ฝึกฝึกพูดอยู่แหละนะว่ามันจะ ก็พยายาม test เสียงในก่อนว่า ต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนนะ แล้วก็เนี่ยคำว่าก็เนี่ยก็เยอะ มีโอกาสก็จะถ่ายรูปนะถ่ายรูปหรือว่าพยายามถ่ายคลิปภายในหรือว่า รูปเครื่องยนต์เนี่ย รูปภายนอกเนี่ยให้ดูว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนอ๋อมันเป็น body นี้นี่เองหน้าตามันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเป็นข้อมูลนะครับก็จะเอาไปพัฒนาแล้วกัน ไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับกับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะ E สองห้าศูนย์ นะ ซี ดี ไอ ครับ ในวันนี้ก็ลาก่อนครับบาย